ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ด ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hope store dot com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะฮะพี่ก็จะพาไปตีบอสคาตาคุรินะฮะก็เป็นบอสใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในอัปเดตที่ สิบเจ็ดจุดสอง นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะจะเข้าไปตีมันยังไงเนาะโอเคครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะฮะให้เราตีพวกเนี้ยพวกบอทที่อยู่ในเกาะนี้นะครับให้ครบห้าร้อยตัวนะอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับเมื่อเราครบห้าร้อยตัวแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบอกปริมาณที่เราตีไว้เนาะตอนนี้นะฮะพี่เหลืออีกแค่เจ็ดตัวนะครับเดี๋ยวพี่ตีอีกเจ็ดตัวนะฮะก็สามารถเปิดประตูนะครับผมไปตีบอสคาตาคุริได้แล้วนะครับนี่ก็คือข้างหลังนี้นะครับมันจะเป็นคล้ายๆประตูนะฮะประตูกระจกตรงนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวพี่ครบห้าร้อยตัวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะตอนนี้พี่ขาดอีกแค่เจ็ดตัวเท่านั้นนะครับมาอีกเจ็ดตัวเท่านั้นลุยชึบชึบชึบพี่ไม่รู้ว่าบอสมันโหดขนาดไหนเนาะอ่ะสองตัวแล้วนะครับอ่ะสามตัวสี่ตัวห้าตัวน่าจะครบแล้วมั้ง <laughs> น่าจะครบแล้วมั้งหรือว่าหกตัวนะอ่ะมาดูกันนะครับอ่ะเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งตัวพี่จะเปิดประตูได้ละอ่ะฟันต่อนะครับตัวสุดท้ายโอเคเรียบร้อยนะครับมาเปิดประตูกันนะครับเดี๋ยวจะลองโซโล่บอสเลยนะวันนี้นะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับโอเคไปได้เลยนะครับ let's go ชึบมาประตูเปิดแล้วนะครับอุ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วบอสอยู่นี่นะครับเอา skill ไปกินเอา skill ไปกินโอ้ชุบไหวหรือเปล่าหรือเรามาดูกันนะผู้ชมโอ้โหอึดมากอึดมากโอ้โหโดน skill ไปแล้วหนึ่งดอกโอ้โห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 เฮ้ยหิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนโอ้ยอะไรนี่ โอ้ว้าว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 โหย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  ระยะไกลระยะไกลโอ้โหย จะรอดหรือไม่เนี่ย จะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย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 ครึ่งหลอดโอ้ยบอสบอสบอสเลือดยังไม่ลดเลยนะครับจังหวะนี้ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่นี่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 นี่แน่นี่แน่ combo ไป ฮิวกัน ฮ่า จะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้โดนแล้ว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 โอ้ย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 โหดเกินโหดเกิน ชุบอ่าหลบได้ โอ้ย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  นี่แน่โอ้ยโดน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 โซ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 นี้อ้าย ตึงจัด ตึงจัด โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เฮ้ยรอดรอดรอบนี้รอดนะครับนี่แน่ นี่แน่ โดนไปสองทีนะครับ อันนี้ผลผลพระสายดาบเลยนะฮะเอ้ยโอ้โอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ยโหดเกินไม่ได้ไม่ได้ห้ามตายห้ามตายนะครับ ระยะไกลไปก่อนนะครับ อ่ะ คูดาวไปก่อนคูดาวไปก่อนนะฮะคูดาวเลือด โอ้ยโดน บ้าเอ้ย ชุบ ยิง ไม่โดนเหรอ อ้อ โอ้โห โหดเกินถ้ามีร่างสองนี่คือเกินไปแล้วนะครับ โซนี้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  จุ๊บ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยหนีก่อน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  อืม <laughs> ปล่อย skill เก่งปล่อย skill เก่ง นี่เนี่ย นี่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  นี่ก่อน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  อะไร อะไรทำอะไร นี่เนี่ย โดนไหมมันหลบได้เหรอ ไปถอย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 โอ้โหโดนอีกแล้วจะได้สักครึ่งหลอดไหมเนี่ยอืม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นอืมโดนจับอีกแล้วนะครับ เออรอดรอด skill หนึ่ง โอ้ยโดนจับโดนจับโดนจับ ไม่โดนรอบนี้ไม่โดน มาเปิดฮาคิฟันกันต่อนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้ว เฮ้ยนี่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 ฮ่ารอด ไม่โดน นี่เนี่ยเอ้ย ฮาคิระเบิดเลย ถอยดิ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  นี่แน่เอ้า <laughs> ว่าไปให้เขาต่อยเฉยโอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วรักษาระยะห่างแล้วนะครับจังหวะนี้ อือหือมันวิ่งตามมันวิ่งตาม มันวิ่งตาม มันวิ่งตามอย่า อย่านะ โดนเราเหมือนกันนะฮะ นี่แน่โอ้โดนจับ ถอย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  เอ้ยโอ้โหโดนจับอือหือ นี่แน่ไม่โดนเหรอ ฟัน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 เดี๋ยวมันจะรีเลือด เออค่อยๆตอดไปนะครับค่อยๆตอด เอ้ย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 หาคิดระเบิดระเบิดแล้วระเบิดอีก จับโดนอีกแล้วแม่นเกินอ้อ นี่แน่ยิงมายิงกลับไม่โกงนะครับ โอ้ย ตึงเกิน ตึงเกิน ฮิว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  มา ตอดแล้วนะครับอือหือ เฮ้ยเฮ้ยอย่า combo อย่า combo อย่า combo โอ้โหรอดนะครับ นี่แน่ เฮ้ย จับไม่โดนหรอก ถอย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 อือหือนี่อย่างนี้นะครับเข้าไปฟันได้ท่านผู้ชม อย่างนี้เข้าไปฟันได้นะครับ อืมโดนจับ ถอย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 ฮิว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  ไม่โดนไม่โดน อือหือโดนตัด skill ท่านผู้ชม ยิงกันมารัวๆยิงกันมารัวๆโอ้ยโซนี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  นี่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 อือหือ รอดเฮ้ยเอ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 ้ยโอ้โห เลือดยุบไวมาก นี่แน่ ฮ่าเด้งไปดิ เด้งไปดิ รักษาระยะห่างกันหน่อย มา นี่แน่ เออเออเออหลบได้โอ้ยโดนกำลังจะดีใจว่าหลบได้นี่แน่ โอ้ย นี่แน่ โอ้ย ลากเก่งเนอะลากเก่งเนอะลากเก่งเนอะโอ้ยโอ้ยเฮ้ยไปไปไปหนีก่อนหนีก่อนไม่งั้นเดี๋ยวที่ทำมาจะเสียเปล่า ชึบชึบชึบ ชึบชึบตามเก่งกระเด็นไป อือหือ ฮิวโอเค ชึบ นี่แน่โอ้ยโดน skill สวนโดนแล้ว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 ถอยอ่า โอ้โหตามเก่งมาก ตามเก่งมาก ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ ความพยายามเราใกล้จะสำเร็จแล้ว อืม ชึบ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 อ่าอย่างนี้เข้าไปฟันได้ มันต่อยนานอยู่แล้ว นี่คือจังหวะของเรา วืด วืดไงวืดไงฮิว อือหือ โอ้ยโดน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  นี่เนี่ยโอ้ยโดนโอ้ยโอ้ยโอ้โห combo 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 เก่ง combo เก่ง อ่าโดน ถอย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 โอ้โห อือหือ เอาไป ไม่โดน นี่แน่โอ้ยโดนดึงโดนดึงโดนดึง โอ้โดนอีกแล้ว ฮิวฮิวสู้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 ไป นี่แน่ โอ้ โอ้ <laughs> เอ้ย นี่แน่ โอ้ยโดนอีกแล้ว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  ไม่โดน ฟัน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  ยิงสวน เอ้ย โอ้หมดเวลาก่อน โอ้ โอ้กี่นาทีเนี่ย สิบนาทีเหรอ โอ้เสียดายอะ <laughs> น้ำตาจะไหลนะผู้ชม ตีไม่ตายนะฮะ เฮ้ย อดได้ของเลยอะ อ่ะตอนนี้ก็นับห้าร้อยใหม่เนาะเราก็ต้องตีให้ครบห้าร้อยนะครับผมเราถึงจะสามารถว้าไปตีมันได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ตึงเกินนะครับผมเอาพี่ไม่ลงหรอกเพราะพี่หนีไง <laughs> อยากได้ของนะต้องพา เอฟ ซี มาลงด้วยนะครับพาเพื่อนๆมาลงด้วยนะโอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็สอนตีบอสคาตาคุรินะครับผมก็โหดเอาเรื่องเลยนะฮะแล้วก็อึดด้วยนะฮะโอเคก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย